รีวิววิมานหนาม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ที อาร์ Diary เพราะทุกเล่มมีเรื่องราวและทุกบทมีแรงบันดาลใจ
หลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมช่วงนี้หนังเรื่องวิมานหนามถึงถูกพูดถึงผ่านโลกโซเชียลบ่อยๆ
เพราะว่า Netflix Thailand ค่ะได้นำภาพยนตร์เรื่องนี้มาลงในแพลตฟอร์ม ให้เราสามารถสตรีมมิ่งสดๆได้ตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมค่ะ เกือบดูไม่จบเพราะว่าเราอินมากแล้วเราก็คับแค้นใจแทนทองคำมากๆ อยากจะลุกขึ้นมากรี๊ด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 มาเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ เรื่องของนักแสดงต้องพูดเลยว่าทั้งสามท่านนะคะ สมควรมากที่จะได้รับรางวัลนักแสดงนำชาย นักแสดงนำหญิง นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมของปีนี้ ในส่วนของงาน production ก็ทำได้ดีมากเลยนะคะ มันมีความรู้สึกว่าเนี่ยเออมันเป็นบ้านที่เขาใช้ชีวิตอยู่จริง ๆ ไม่ใช่ฉากที่ถูก prop plot ขึ้นมา ส่วนในเรื่องของบทก็คือดุเดือดมาก แต่ถ้าถามว่ามันมีจุดที่เรารู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลไหม มันก็มีอยู่บ้าง เรื่องแรกก็คือในเรื่องของการรักษาเสกเนาะที่ว่าจะต้องมีการเซ็นยินยอม บางคนก็บอกว่าทำไม หมอถึงปล่อยให้ตายล่ะ ทั้งๆที่ถ้าอาการมันโคม่าจริงๆเนี่ยคุณหมอต้องช่วยชีวิตไว้ แม้ว่าจะไม่มีญาติมาเซ็นก็ตาม ถ้าตามในตัวเรื่องที่เราดูเนี่ยคืออาการของเสกในช่วงแรกเนี่ยมันยังไม่ได้หนักมาก คุณหมอประเมินแล้วว่าโอเค มันยังสามารถรอได้ เพราะว่าถ้าเกิดตัดสินใจผ่าเลยเนี่ยมันมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ที่คนไข้จะเสียชีวิต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณหมอประเมินอาการพลาดนะคะ อยู่ดีๆเสกก็มีอาการโคม่าแล้วก็เสียชีวิตไปเลย เรื่องนึงนะคะก็คือ part ในการขึ้นโรงขึ้นศาลระหว่างทองคำกับแม่ของเสก คือเราอยากได้รายละเอียดมากเลยว่าช่วงเนี้ยทางทองคำเนี่ยยื่นอะไรเข้าไปฟ้อง แล้วก็สืบพยานยังไงมีวิธีการใช้อะไรเป็นหลักฐาน เพราะเรารู้สึกว่าการที่จะอ้างสิทธิ์ในสวนทุเรียนเนี้ย ถ้าเกิดทองคำเป็นคนชำระค่าใช้จ่ายหรือค่างวดใดๆจริงเนี่ย มันน่าจะมีเรื่องของสลิปหลักฐานเก็บไว้ รวมไปถึงพยานบุคคลที่รับรู้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคน ก็สามารถมาเป็นพยานในชั้นศาลได้ แต่ทางนี้ทางนั้นเราเข้าใจว่ามันจะทำให้หนังเนี่ยยืดเยื้อแล้วก็ผิดวัตถุประสงค์ที่หนังต้องการจะสื่อ ทั้งสองเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่หนังเนี่ยทำออกมาให้เราได้เห็นว่า เออ คนที่เขาเป็นคู่รักเพศเดียวกันเนี่ย เขาไม่ได้รับความยุติธรรมจากกฎหมายในข้อใดบ้าง จึงจำเป็นจริงๆที่ต้องให้สถานการณ์ของเรื่องเนี่ยออกมาในเวนี้ ถ้าถามว่าในสมการนี้เราสงสารใครที่สุด แน่ล่ะคนนึงต้องมีทองคำ เพราะว่าเขาเนี่ยถูกหลอกจากคนที่ตัวเองรักที่สุด แถมยังถูกหลอกให้เอาเงินมาลง แล้วสุดท้ายก็โดนยึดไปแบบหน้าด้านๆ
พอมาเจอคนดีๆ พอมาเจอรักครั้งใหม่ ความตายก็มาพรากจากกันไปอีก แล้วตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายใครเพียงแค่อยากรักษาสิทธิ์เท่านั้น ทองคำว่าน่าสงสารแล้วแต่โหมน่าสงสารยิ่งกว่า แม้เขาจะอยู่เบื้องหลังการตายของเสกกับแม่ แต่เขาไม่เคยได้รับความรักจากใครอย่างจริงใจเลย สำหรับเสกกับแม่ โหมก็คือคนที่พวกเขาร้อยเอาไว้ใช้เท่านั้น
นอกจากว่าเขาจะเกิดมาเป็นคนชายขอบเนาะ เป็นคนกลุ่มชาติพันธุ์ ก็ยังเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกแม่ของเสกเนี่ยเก็บมาเลี้ยง ใช้ชีวิตอย่างยากจนข้นแค้น แล้วพอจะก้าวเข้าไปหาโอกาสอยากจะไปหางานทำที่กรุงเทพเนี่ย ก็ถูกเสกเนี่ย เอามาเป็นเมียเพื่อจะได้ดูแลแม่ที่พิการของตัวเอง นอกจากนั้นนะคะยังถูกหลอกให้ความหวังว่าเออเสกอ่ะจะไปหลอกเอาเงินทองคำเฉยๆนะ แล้วเดี๋ยวเอาเงินกลับมาแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกัน แต่สิบปีที่หมูรอสุดท้ายก็ได้รับการบอกเลิก แล้วก็เอาเงินฟาดหัวไปหมื่นนึง ถามว่าทองคำน่าสงสาร แต่ทองคำเนี่ยได้รับความรักจากคนทั้งสองคนก็คือทั้งเสกแล้วก็ทั้งจิงนะ แต่หมูเนี่ยไม่เคยได้รับความรักจากใครจริงๆเลย ยกเว้นน้องชายของเขา แต่สุดท้ายแล้วน้องชายของเขาก็ได้มาตาย การให้จิงนะตายในเรื่องเนี้ย มันเป็นการกระชากความหวังทั้งหมดของทุกคนออกไปจากเรื่อง จริงๆมันเกือบจะดิวได้อยู่แล้ว มันเกือบจะลงตัวอยู่แล้ว ทองคำตั้งใจจะยกสวนทุเรียนให้หมูแลกกับการที่ได้ออกไปใช้ชีวิตกับจิงนะ อีก part หนึ่งที่รู้สึกเสียดายนะคะ ก็คือมันจะมีฉากหนึ่งอะที่มีอยู่ใน teaser แต่ไม่มีอยู่ในหนัง ก็คือเป็นฉากที่หมูเนี่ยกำลังจะแต่งงานแล้วใส่ชุดไทยสีชมพู แล้วทองคำก็เข้าไปเหมือนจะเจรจาอะไรสักอย่าง แต่ว่าขอจิงนะเนี่ยไปอยู่กับตัวเอง แล้วหมูก็พูดว่ากูไม่ให้น้องกูไปอยู่กับมึงหรอก ฉากเนี้ยถ้ามันมีในหนังอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออ อะไรที่มันบีบ ทองคำว่าจะต้องแอบไปตัดทุเรียนกันคืนนั้น แต่นี่พอตัดออกจากจากเรื่องอะมันก็เลยงงๆว่าเออตอนเช้าเขาจัดงานแต่งกัน แล้วตอนตอนเย็นก็มาแอบตัดทุเรียนเลย ไม่รู้ว่าอะไรที่เป็นแรงขับสุดท้ายที่ทำให้เออลักลอบมาตัดทุเรียนกัน
แล้วหลังจากแม่แสงตาย ทำไมทองคำถึงต้องเอาเงินค่ามัดจำทุเรียนยกให้โหมทั้งหมดด้วย
แต่สุดท้ายเหตุการณ์มันก็มาบรรจบกัน เราเห็นสิ่งนี้ใน teaser และการนำทุเรียนมาเป็นอาวุธในการทำร้ายกันเนี่ย แต่เราไม่คิดว่ามันจะมีจริงๆ คือ ตอนแรกเราคิดว่าเออมันเป็นฉากแฟนตาซีในหัวหรือเปล่าว่าเอออยากจะทำร้ายกันแบบนี้ แต่จริงๆไม่ใช่ แล้วคือทุกคนเราเคยขายทุเรียน โดนหนามทุเรียนนิดเดียวตำเนี่ยก็ปวดไม่รู้จะปวดยังไงแล้ว มันทำให้ทั้งคนทำและคนถูกกระทำมาเจ็บ เพราะฉะนั้นตอนสุดท้ายที่ตัดฉากมาแล้วผ่านเหตุการณ์มาแล้ว ทองคำโดนโดนทำแผลเต็มไปหมดแล้วก็มือนี่โดนพันแบบแน่นหนามากก็คือนั่นแหละ การที่หยิบลูกทุเรียนเนี่ยมาเป็นอาวุธกันมันก็เหมือนกับการที่ตัวละครสองตัวเนี้ย กำลังทำร้ายกันไปกันมาในทุกครั้งที่กำลังทำร้ายกันอ่ะมันก็ทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยเจ็บปวดไปด้วยมันก็เหมือนการที่หยิบลูกทุเรียนด้วยมือเปล่าแล้วมาปาใส่หน้าอีกคนนึง ใดๆก็คือตัวต้นเรื่องก็คืออีสองแม่ลูกนั่นเลย ทำให้ชีวิตคนดีๆเขาพังกันหมด feedback จากคนดูก็คือไปในแนวทางเดียวกันหมดทำไมทองคำกับหมูไม่จับมือกันฆ่าแม่แสงทิ้งแล้วก็ หารส่วนทุเรียนออกมาเป็นสองส่วนได้อยู่กันสองพี่น้องจริงนะกับทองคำอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทุกคนได้ประโยชน์ happy ทุกฝ่ายนั่นแหละถ้าทุกอย่างมันดำเนินไปอย่างที่ทุกคน win-win ทุกฝ่ายมันก็จะไม่เกิด conflict ในภาพยนตร์เนาะ
อีกหนึ่งอย่างที่แซ่บมากในเรื่องนี้คือ costume ของทองคำ เซเลบตัวแม่แห่งสวนทุเรียนค่ะ ถือว่าเป็นภาพยนตร์เมโลดราม่าที่ถูกจริตเรามากๆอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เราดูจบแล้วนั่งอึ้งพูดอะไรไม่ออกอยู่เป็น ยี่สิบ นาทีเลย เป็นหนังเรื่องเดียวที่เราจินตนาการชีวิตต่อไปของคนที่เหลือไม่ออกเลย มืดมนหดหู่สุดๆ แล้วเพื่อนๆล่ะดูกันหรือยัง ชอบไหมแวะมาเมาส์กันด้วยนะ